กราบสวัสดีชาว Free Fire ชาว RoV และชาว Roblox ทุกท่านกันเลยนะครับผม กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกแล้ว วันนี้เรากลับมาอยู่กับเว็บ ไอ ดี Star Shop นะครับผม เราก็อยู่คอนเซ็ปต์แจกโค้ดให้ทุกท่านอีกแล้วนะครับผม ก็อย่างแรกประเดิมเลยนะครับ คนที่ยังไม่มีบัญชีหรือยังไม่ได้เข้าสู่ระบบก็เข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ คนที่ยังไม่มีนะครับ ก็กดสมัครเดี๋ยวนี้เลยครับผม ใส่ชื่อนะครับ ก็ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ใส่เข้าไป บลาบลาบลา แล้วกดสมัครสมาชิกเลย แล้วคนที่มีสมาชิก เอ้า <laughs> กดผิดกดผิด คนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบตามปกติได้เลยนะครับผม โอเค เฮ้ย เหมือนจะใส่ผิดนะ เอาไหมเอาไหม เหมือนแป้นพิมพ์จะรวนนะเนี่ย ว่าแล้วไง เป็นจริงซะด้วย โอเค ไม่เป็นไรป๊อป โอเค เราก็กลับเข้าสู่ระบบกันแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ไปเช็ค point กันเลยอ่า เรามีสี่สิบสาม point นะครับผม ก็ อย่างแรกนะครับ ก็เรามาดูอัปเดตสินค้าก่อนนะครับว่าอะไรมาใหม่หรืออะไรลดบ้าง รู้สึกอันนี้จะลดไปเยอะเหมือนกันนะ มหารวยแล้วก็เหมือนหัวขาวแล้วก็ไอ้ปืนอัดเวลนะครับผม อาจจะมีเสียงเอ่อหมานิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม สักวันผมก็จะฆ่ามันทิ้งนะ <laughs> แล้วก็นี่นะครับเหมือนของ Roblox One Piece นี่ก็เหมือนจะลดไปอันหนึ่งนะ ใช่ใช่เหมือนจะหายไปอันหนึ่งนะ แล้วก็มีอันมาใหม่นะครับ อันนี้ตู้เกมสุ่ม ก็ชาวเกลือทั้งหลายก็สามารถมาลองได้นะครับ ผมก็ลองไอ้ YuGiTo ศูนย์หนึ่งไปแล้วแหละก็เกลือแล้วก็ YuGiTo ศูนย์สองได้หนึ่งนะครับ ได้เครดิตมาห้าสิบนะครับ โอเคไม่เป็นไร ก็เหมือนเดิมครับ คนที่ต้องการจะเติม point เพิ่มหรือจะเติมเครดิตเพิ่มก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์แล้วก็ทำการทำรายการและ point จะเข้าบัญชีของท่านเลยครับ และคนใดที่อยากมาวัดดวงตัวเองก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ สุ่มครั้งละสามสิบเก้า point นั่นเองครับ แต่ตอนนี้เรามีสี่สิบสาม point เราจะสุ่มหรือไม่ ก็ไม่ยังไม่สุ่มนะครับ เราดองไปเยอะๆก่อนนะครับ แล้วโค้ดวันนี้นะครับ เฮ้ย รู้สึกว่าเดี๋ยวนะโค้ดวันนี้ รู้สึกโค้ดวันนี้มัน เอ๊ะ เอ้า ทำไมแป้นพิมพ์ค้างอ่ะ เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ เออ ได้แล้ว <laughs> เหมือนแป้นพิมพ์จะค้างนะ โอเค ไม่เป็นไร ครับ สำหรับของวันนี้นะครับ ปีกกาใหญ่ S T A R G Y A ปีกกาปิด ปีกกาใหญ่ปิดนะครับ อีกครั้งนะครับ ปีกกาใหญ่เปิด S T A R G Y A ปีกกาใหญ่ปิดนะครับ กดไปเลย โอ้โห วันนี้ แปด บาท โอเค กำไร กำไร ก็เรามาดูนะครับ อ่า เรามี ห้าสิบเอ็ด point แล้ว หรือ ห้าสิบเอ็ด บาทนั่นเอง ก็สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YuGiTo นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดโค้ดใหม่ๆ และคอนเทนต์ใหม่ๆของทางช่องเรานั่นเอง ใครเร็วใครได้ครับ ใส่หมด เอ้ย ใส่ก่อนหมดก่อนนะครับผม อ่า ใส่ทีหลังก็หมดแล้วอดนะครับผม ก็สำหรับนี้ก็ไม่มีแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย